เนาะจะได้เอาเงินไปซื้อของให้ทหารไง รบครั้งที่สองมันมีอยู่แล้วล่ะ ตรงไหนที่เขารบหนักที่สุดเราก็ไปให้ตรงนั้น ชาติ สเปน สเปนชี่แบบอยากกินชาไทยกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยค่ะ คุณวารีบอกติดตามค่ะแม่ขอบคุณค่ะ เลิกอ้วนได้ยังแบบแม่ทานข้าวกินแล้วค่ะกินเนี่ยเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยค่ะ ชามะนาวไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันค่ะ มุกมิกบอกอยากกินก็กดตะกร้าเลยค่ะมุกมิก มาดามติ๋วหกหกเก้าบอกสั่งมากินลองดูหนึ่งห่อแล้วถ้าอร่อยจะสั่งอีกนะคะคุณแม่กราบขอบพระคุณค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอันนี้จะให้ดูลำไยลอยแก้วที่แม่ทำเอง วันอาทิตย์อะไปซื้อที่ตลาดอัยราแล้วตะก้องเป็นคนควาน ยังเหลือยี่สิบโลอยู่ในตู้เย็นทำไม่ทันเพราะมันเที่ยงคืนแล้ว ตะก้องก็ต้องไปทำงาน เนี่ย ควานไปสี่สิบโลซื้อมาร้อยโลแล้วก็แจก แจก แจกรปภห้างนี้แม่บ้านห้างนี้แล้วก็คนเก็บเงินลานจอดรถสองคนแล้วก็ร้านข้างล่าง ก็มีลูกจ้างแปดคน แล้วก็ส่งให้นักข่าวหนึ่งคน แล้วก็ให้ลูกชายสิบโลให้ตะกล้องสิบโลทั้งหมดสี่สิบโลเหลือไว้กินเองหกสิบโล นี่ แล้วแม่ก็ต้มน้ำเชื่อมเนี่ยทำเองเนี่ยอันเนี้ยตก ตกยี่สิบบาทถ้าเราไปซื้อ กระป๋องอะมันแพงกระป๋องแม่งขายกระป๋องตั้งเกือบร้อยบางยี่ห้อไม่ดังก็ห้าสิบ หรือว่าเราไปกินตามงานวัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันขายสี่สิบอันนี้เราทำเองยี่สิบ นี่มองเห็นไหม เงาะลำไยลอยแก้ว ซื้อลำไยมาร้อยกิโลสองพันสาม คุณจิฟฟี่บอกว่า หกหกแล้วยังสวยขอบคุณมากค่ะคุณจิฟฟี่ขอบคุณมากๆอันนี้เป็น น้ำมังคุดปั่น แล้วก็ไม่รู้จะแกะเม็ดออกยังไงก็เลยปั่นไปทั้งเม็ดเลย มันก็เลย <laughs> ไม่น่ากินเลยอันนี้เป็นมะนาวที่แม่ซื้อมาจาก เนี่ย ศรีสะเกษสงสารขับรถมาตามท้องถนน ห้าโมงเย็นครึ่งฟ้าจะมืดแล้วมันยังขายไม่ออกเลยเหลือมะนาวสองถุงเหลือฝรั่งหกถุงเหลือมะกอกที่ก็ตำน้ำพริกหนึ่งถุงถุงหนึ่งยี่สิบโลนะ มะนาวน่าจะถุงละร้อยลูกแต่ไม่ดีมะนาวไม่มีน้ำทุเรศมากเลย ซื้อมาสองถุงสองร้อยบาทนี่แข็งไม่มีน้ำเลยคนอีสานเขาแบบเขาเขาแบบปลูกดินเขาคงไม่ดี ฝรั่งซื้อมาละหกถุงร้อยถุงละยี่สิบโลเน่าหมดเลย เน่าหมดเลยต้องเอาไปให้สัตว์กินเนี่ยเอาไปให้ ให้วัวควายกิน แล้วก็ น้ำพริกกะปิไอ้น้ำไอ้มะกอกให้ทหารไปแล้วก็ซื้อกล้วยเข้ามาปลูก ยี่สิบต้นต้นละสิบบาทกล้วยน้ำว้ายี่สิบแล้วก็แถมมามีกล้วยไข่แปดกล้วยน้ำว้ายี่สิบเป็นยี่สิบแปดต้นสองร้อยบาทเนี่ยปลูกเรียบร้อยแล้วที่บ้านของตากล้อง ปลูกกล้วยเพราะว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแล้วมันขาดทุน มันก็เลยหันมาปลูกกล้วยปลูกทุเรียนเพื่อจะได้ขายขายมาเลี้ยงเลี้ยงพ่อมันบ้างอะไรบ้าง ตอนนี้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายขาดทุนขายแล้วไม่ได้ราคาเพราะว่ารัฐบาลมันเอานำเข้าจากเพื่อนบ้านไง บอกก่อนซื้อแม่ไม่ดูเอาซื้อด้วยความสงสาร ไม่ได้ลงไปดูแล้วนั่งบนรถเราแก่ละแต่กล้องอะลงไปเท่านั้นไปเปิดท้ายรถยกของขึ้นเราก็จ่ายเงินอย่างเดียวสงสารชาวบ้านมันบ่นบอกไม่ขายไม่ได้เลยนั่งตั้งแต่เช้าจนเนี่ยยังขายไม่ได้แม้แต่บาทเดียวเพราะมันมีลบเนี่ยต้องภูมิสลอนไง ตรงนั้นน่ะหนักเลยอ่ะ ดาเวียบอกว่าโสดค่ะ อืม อันนี้จะกินเส้นหมี่ให้มันหมดหมดไป ไอ้น้ำเรายังไปต้มเส้นหมี่พอไปต้มแล้วมันเละ เออ เมคาสีชมพูแบบหมดแม่ค้าน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณ เขาบอกแม่ เลิกรักตะก้อง มากกับลูกยังลูกอมรยังรักรักรักตะก้องเพราะว่าเขาดูแลเรามาเก้าปีแล้ว เขาแบบใส่ถุงเท้าให้เราเขา ป้อนยาให้เรากินเวลาเราไม่สบาย เวลาเราเดินไม่ได้นั่งวีลแชร์เขาก็อุ้มเราขึ้นนั่งรถวีลแชร์อุ้มเราขึ้นรถยกวีลแชร์ขึ้นรถพาเราไปเที่ยวที่ต่างๆเขาทำมาแล้ว ตอนที่แม่นั่งเก้าอี้ แล้วเก้าอี้หักเดินไม่ได้สามเดือนเนี่ยเขาพาแม่ เขาทำมาหมดแล้ว แล้วก็สิ่งที่คนที่ทำกับแม่นะไอ้เหี้ยนั่นเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเจ๊งนะ จากที่มันเคยจัด ของมันนะกำไรปีหนึ่งเป็นแบบ หลายร้อยล้านตอนนี้แม่งเจ๊งขาดทุนสมน้ำหน้าจัดอะไรก็เงียบกริบสมน้ำหน้ากรรมสนองมันไงทำกับแม่ไว้ใส่ร้ายแม่ให้แม่เสียชื่อเสียงให้แม่ตกงาน จนแม่ป่วยแล้วก็เก้าอี้หักเป็น เป็นแบบ เดินไม่ได้ตั้งสามเดือน ไอ้เหี้ยนั่นนะตอนนี้กรรมสนองมันละทำอะไรก็เจ๊งหมดเลย อันนี้ทำเองเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมากแม่ต้มเอง <laughs> ทีนี้บอกแม่จบจากมัธยมไอ้ควายพ่อมึงตายกูเป็นทนายความมายี่สิบปีแล้วไอ้โง่ สมองหมาปัญญาควาย กูเป็นประธานมูลนิธิลีน่าจังช่วยเหลือประชาชนทางด้านกฎหมายจดทะเบียนประกาศในราชกิจจาระเบิด นุเบกษาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ผ่านมา ยี่สิบสี่ ปียังเป็นประธานมูลนิธิอยู่ เป็นทนายความมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วรู้หรือเปล่าไอ้ควายไอ้สัตว์ โง่อย่างมึงอะจนไม่มีจะแดกยังบังอาจมาคอมเมนต์แม่จบมัธยมอะไรควาย วาสนาออยบอกฟันขาวสวยมากเนี่ยเซรามิกขาวซี่ละสองหมื่นนะยี่สิบซี่สี่แสนทำกับคุณหมอสุนินสุนินเดนทันคลินิกอยู่พัฒนาการสิบห้ากรุงเทพเป็นหมอเทวดาหมอเก่งที่สุดในโลกเนี่ย เนี่ย ทำมาสามปีแล้วนะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดือนสิงหาละสามปีครึ่งเนี่ย เอ็ม เอ อาร์ เค มากบอกแม่สวยสมวัยมากขอบคุณค่ะ คุณชาตรีบอกความดีเป็นที่ประจักษ์ครับคุณลีน่ากราบขอบพระคุณค่ะ ทัวร์พิษณุบอกคิดยังไงกับสำนักงานตรวจเงินโปร่งใสที่สุดครับก็เขาเป็นผู้ตรวจสอบ เขาเป็นผู้ตรวจสอบ มีคนถามมาคุณแม่ จะไปเยี่ยมทหารชายแดนเมื่อไหร่ก็เสาร์อาทิตย์ละค่ะ นี่สั่งกางเกงในสีดำของผู้ชายสองร้อยตัวกางเกงขาสั้นสีดำสองร้อยตัวถุงเท้าพันคู่สีดำ เพราะว่าจะไปให้ทหารพรานทหารพรานเนี่ยคือผู้ปิดทองหลังพระ อยู่ในป่าเลยเนี่ยดูชายแดนให้เราอ่ะกับตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยสองหน่วยงานเนี่ยคือผู้ปิดทองหลังพระอย่างแท้จริงเลยรู้หรือเปล่า แต่ว่าปกติแม่ไปไม่เจอแต่ล่าสุดไปที่นั่นไงที่จังหวัดตราดอ่ะบ้าน ฐานบ้านชำราก จังหวัดตราดอ่ะแล้วก็โอ้โหไปเจอทหารพรานเนี่ยเห็นแล้วสงสารเลยซื้อพวกนี้เตรียมไว้วันไหนเราจะไปเราก็มีของเลยไงถ้าไปซื้อมันไม่ทันเพราะเราต้องออกจากตรงนี้ตีสามหนึ่ง December บอกได้อะไรกินครับก็กินเนี่ย ซื้อเกาเหลา ลูกชิ้นเนื้อเปื่อยมาที่ตลาดไทยซื้อมาถุงละหกสิบบาทห้าถุงแล้วก็มากินได้ห้าวันอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยแบบเนี้ย โยตกาศิลจิตแบบสั่งสองห่อแล้วค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะโยตกาขอบคุณมากๆเลยค่ะ อ๋อสุนทร สุนทรบอกว่าวันนั้น เสียมราบพวกผม เอาเลี้ยงลาบเอาเลี้ยงลาบ เนี่ยสุนทรสมบูรณ์เขาบอกวันนั้นเรียกเลี้ยงลาบพวกผม <laughs> เขาพิมพ์คำว่าลาบเป็นรอเรือแล้วก็อะไรวะ เลี้ยงลาบคืออะไรอ๋อวันนั้นเลี้ยงลาบพวกผม อร่อยไหมคะ แม่คะให้ครบหรือเปล่า วันนั้นน่ะพลาดไปนิดหนึ่งน่าจะเอาเงินสามพันฝากไว้กับพี่ทหารไงไปให้แม่ค้าแล้วแม่ก็นอนไม่หลับอ่ะชิบหายแล้วแม่งให้ครบหรือเปล่าวะ สามสิบหกถุงแล้วแม่งให้ให้น้อยหรือเปล่าแบบว่า ถุงหนึ่งใส่เนื้ออย่างละชิ้นอะไรอย่างเงี้ยทำให้แม่เครียดเลยแล้วมันมีคนคอมเมนต์มาด่าแม่บอกว่าอุ้ย มึงเนี่ยเห็นแก่ตัวแม่ค้าก็กำไรอยู่แค่นั้นน่ะมึงก็ไปลดเขาเราก็เราก็เลยโมโหก็เลยปี๊ดคืนนั้นนอนอยู่โรงแรมไงนอนอยู่ที่เอ่อ จันอ่าอำเภอเมือง อุบล สุนีแกนโรงแรมชั้นหนึ่งคืนหนึ่งพันสองเลยนะแต่มันไปไหนไม่ไหวแล้วมันมันมันไม่ไหวแล้วอะร่างกาย แล้วก็ แล้วก็ แล้วเราก็แบบนอนอาบน้ำนอนแล้วก็ดึกมาดูคอมเมนต์อ้าว มีคนมาด่าฉันเรื่องที่ว่าไปต่อแม่ค้าสองร้อยสามสิบ ฉันก็เลยปรี๊ดเลยฉันก็เลยบอกว่าฉันจะบล็อกมันเลยแล้วฉันก็วันรุ่งขึ้นที่ที่มีโอกาสได้ไลฟ์สดฉันก็ได้พูดเลยบอกว่า แม่ค้าที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยวันหนึ่งยังไม่รู้ขายได้พันหรือเปล่าแล้วตรงช่องอานม้าเนี่ยมันเป็นช่องที่เขารบกันเนี่ย ชายแดนเลยเราซื้อเขาตั้งสามพันนี่เยอะมากนะ บางวันขายขายได้พันหรือเปล่าไม่รู้แล้วเขามีของเตรียมไว้ที่จะทำให้ทหารหรือเปล่าก็ไม่รู้ คือเราช่วยอุดหนุนเขาสามพันเนี่ยคือช่วยเยอะมากเลยนะช่วยแม่ค้าซื้อ คือช่วยเขาซื้อเยอะมากแล้วแต่ยังมีพวกที่แบบมือไม่พายเอาเท้าราน้ำมาคอมเมนต์ด่าแม่ คุณฟ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณฟ้า ข้างหลังธงชาติไทยไงไอ้โง่ถามทำไมมึงไม่รู้จักธงชาติไทยเหรอไอ้โง่ เรนโบว์บอกแม่ลีน่าจังน่ารักมากเลยค่ะ อืม มารีสามแปดหนึ่งบอกว่าขอบคุณแม่ลีน่าจังในการทำดีครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ สนนทเนยหอมบอกว่าขอบใจแม่ลีน่าค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ ไม่ได้ย้อมผมหัวมันงอกค่ะแก่แล้วอายุหกสิบหกแล้วค่ะ เจสซี่บอกชาไทยอร่อยมากค่ะทานหลายห่อแล้วขอบคุณมากค่ะ เจสซี่ขอบคุณมากๆนะคะเจสซี่ พี พี พีอะไรอ่ะนอนหนูบอกว่า คนท้องทานได้ไหมคะอย่ากินเลยนะ อย่าเพิ่งกินเลยค่ะเอาไว้คลอดลูกอะไรให้ลูกโตแล้วค่อยกินลูกโตสัก ขวบหนึ่งไม่ได้กินนมแล้วค่อยกิน น้ำแก้ควยบอกขอบคุณมากค่ะน้ำแก้ควยขอบคุณค่ะขอบคุณที่ที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ คุณคุณคุณดา คุณดาบอกว่าคุณลีน่าตัวจริงสวยมากสุภาพอบอุ่นไม่ถือตัวเรายังเคยให้ทุเรียนคุณลีน่าเลยโอ้ขอบคุณมากใช่พี่ที่อยู่ตรงนครราชสีมาใช่ไหมตลาดที่ที่อยู่ตรงข้ามกับ โรงงานของ ซี พี อ่ะใช่ไหมพี่ พี่ที่ให้ทุเรียนฉันน่ะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะน่ารักที่สุดในโลกเลยน้ำใจงดงามมากพอดีวันนั้นน่ะแม่จะไป รู้สึกจะไปปราสาทตาเมืองทมหรือหรือไงวันนั้นที่ไปกินน่ะกินตรงนั้นน่ะไปไปตลาดนั้นน่ะไปซื้อของไง ซื้อน้ำเต้าหู้เต้าหู้แบบออกจากบ้านตีหนึ่งแล้วไปถึงนั้นแล้วแบบ แบบอยากจะกินอะไรร้อนๆอ่ะมันปวดหัววูบอ่ะคุณพี่ไม่ได้นอนเนี่ย วิรัตนันทกูลสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อาร์ เอ ไอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ๋อนี่ไงคุณดากีดาบอกใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะไม่ลืมพระคุณเลยนะคะให้ทุเรียนแม่ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอร่อยมากขับรถไปกินไปขอบคุณมากๆเลยค่ะที่กรุณาเมตตาไม่ลืมพระคุณเลยนะคะ กลัดเปรมสิริบอกคุณแม่ต้องหาคนดูแลเป็นห่วงใช่ชอบวูบ มันนั่งนั่งอยู่นี่ก็จะวูบนะแต่แม่เกาะโต๊ะเนี่ยมันโต๊ะอยู่นี่ฮะเราก็เกาะโต๊ะไว้ ถ้าวูบอะไรก็อย่างเราก็เกาะโต๊ะไว้ไม่อยากให้มันล้มฟาดพื้นเพราะเราอายุเยอะละหกสิบหกละ ล้มฟาดพื้นไม่ได้ถ้าล้มฟาดพื้นนะเดี๋ยวเราจะเราจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอันนี้ลำไยลอยแก้วเนี่ยทำเองทำเองซื้อมาร้อยโลสองพันสาม กินได้ทั้งปี ไปซื้อที่ตลาดอัยราร้านเจ๊น้องแอนรัง อันนี้แบบไซส์นำเกรดเอเลย big big ลูกใหญ่กรอบ คุณนานาบอกสวัสดีค่ะแม่ลีน่าเช้านี้คุณแม่ดูสดใสค่ะรักษาสุขภาพด้วยค่ะคุณแม่รักคุณแม่ลีน่าค่ะกลับขอบคุณนะคะ คุณยาง ยางยี ยางยีบอกว่าสั่งแล้วค่ะชาไทยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อยู่กรุงเทพค่ะมา วันศรีสวัสดิ์บอกสวัสดีค่ะแม่ลีน่าจังเอาจริงๆแม่ใจดีเสียสละและน่ารักมากๆค่ะขอบขอบคุณมาก คุณดาดีดาส่งหัวใจสีส้มให้แม่ขอบคุณมากนะคะคุณดาดีดาขอบคุณมากๆน่ารักมากเลยค่ะกรุณาเมตตามอบของขวัญให้แม่ไม่ลืมพระคุณเลยค่ะ เนี่ยคุณดาดีดาส่งกุหลาบให้แม่ขอบคุณมากๆค่ะ แม่พลอยเลิฟเลิฟบอกแม่น่ารักแม่ใจดีกับขอบคุณค่ะ คุณบอยบอกคุณแม่ขายได้น่ารักมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่มอบหัวใจให้แม่นะคะ มันจะเปิดการมองเห็นค่ะกับขอบพระคุณทุกท่านค่ะ เอโรโช ยูโรโชบอกว่าชาชาไทยรสชาติจัดจ้านอร่อยมากครับขอบคุณมากค่ะยูโรโช คุณจ้าเอนาริศ บอกแม่ลีนะจริงๆแล้วเป็นคนตรงน่ารักซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินดูคลิปที่สอนหลานๆสุดยอดเลยค่ะกราบขอบพระคุณมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่กรุณาเมตตาคอมเมนต์มาเป็นพระคุณอย่างสูงรักนะคะ ดิสาป้ายยาของดีบชาไทย ฟอร์ฟิลบอกแม่รักหนูไหมไม่รู้จักมึงจะไปรักมึงได้ยังไง ถามอะไรโง่ๆหน้ามึงกูยังไม่ไม่เห็นเลยเนี่ยตามองไม่เห็นไม่รู้นั่นตาหน้าตาเป็นยังไงยังไม่รู้เลยเนี่ย บีบีบอกอร่อยมากเลยค่ะสั่งเพิ่มค่ะกลับขอบพระคุณค่ะบีบี ก๊อฟบอกว่าอยากเห็นคุณแม่อ๋อไม่เอาค่ะพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะลูก แจมบอกว่า แม่แอมมั่ง ไอ เอ เอ็ม แอมแม่ไปกัมพูชาโอ้สมัยก่อนปีหกหนึ่งไปกับตะก้อง ไปทางสระแก้วนั่นแหละโอ้เข้าไปปุ๊บเราเป็นเราเข้าไปเราก็ต้องเอาพาสปอร์ตไปเป็นแบบให้คนตรวจคนเข้าเมืองเข้าเมืองเขาไง มันก็จะมีพวกผู้ชายอ่ะมาลุมอ่ะเป็นสิบเลยให้เราไปนั่งรถ รถแท็กซี่ของมันไปเที่ยว มันบอกเนี่ยของมันเป็น Fortuner เป็น Fortuner อยู่ตรงนี้เองตรงนี้เอง เราก็โอเคไปมันไอสัตว์ไม่ใช่เป็นรถแท็กซี่พระเจ้าเห่าเลย ทั้งเก่าทั้งสกปรกแล้วจอดไกลเกือบห้าสิบเมตรเดินไปเนี่ยไปไปเป็นน้ำคำน้ำท่วมทุ่งด้วยโอ้โหเหี้ยที่สุด เข้าเมืองมันปุ๊บก็เจอพวกขี้โกงเลยอ่ะประเทศมันโกงทั้งชาติเหี้ยทั้งชาติ แต่เราก็กลัวมันฆ่าเราเนาะเข้าไปประเทศมันกลัวมากเลยเขาเลยไม่ไม่ยุ่งไม่พูดอะไรเลยนั่งรถมันไป แล้วก็ไปกินอาหารก็แบบไม่อร่อยเลยแบบ คือประเทศมันไม่เจริญอ่ะมันล้าหลังกว่าเราร้อยปีอ่ะ แล้วก็ไปเที่ยวนครวัดนครธมก็แพงชิบหายเก็บค่าผ่านประตูเนี่ย แม่กับตะก้องอ่ะสองคนอ่ะพันห้า ฝรั่งมันเก็บแพงกว่านี้นะฝรั่งมันเก็บร้อย ยู เอส เข้าไปดูนครวัดนครธมของมันไง ไม่ประทับใจแล้วก็เสร็จแล้วเราก็รีบออกมาจากประเทศมันเลยไม่อยากอยู่เพราะว่ากลัวตาย ประเทศมันเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไม่เจริญคนในประเทศมันขี้โกงทั้งประเทศ อืมไหนอ่ะ ท็อปกัน บอกว่าสวัสดีครับแม่ ขอบคุณที่นำน้ำพริกไปมอบให้กับทหารผู้กล้าปราสาทตาควาย วันนั้นมีน้ำพริกแมงดากับน้ำพริกแจ่วบอง ไปมอบให้ แล้วก็มอบให้กับ ประชาชนที่ไปทำส้มตำไก่ทอดข้าวเหนียวให้ทหารกินมอบให้ตรงนั้นน่ะไปสองกระปุกแล้วก็มอบให้ผู้ใหญ่บ้านไปสองกระปุก ผู้ใหญ่บ้านผู้หญิงที่เขามาช่วยจูงแม่ประคองแม่ไม่ให้หกล้มอ่ะ ที่ปราสาทตาควายให้เขาไปสองกระปุกให้ตะก้องสองกระปุกแล้วนอกนั้นให้ทหาร ให้ตรงนั้นเสร็จตรงปราสาทตาควายแล้วออกไปข้างนอกไปให้ตรงป้อม